ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ส้น <laughs> ช็อตนี่ อยู่ไหนล่ะ นี่ นั่ง นั่งนะ ปึ๊บ โอ้โห
รางวัลดรัมเมเยอร์นะคะ เด็กหญิงสิริกัลยา นะคะ แก้วนะคะ เด็กหญิง
แสงทองนะคะ น้องแชมป์นะคะ ผู้สัญลักษณ์นะคะ ตามมาด้วยวิสมาร์ท น้องยายไหมนะคะ ถือพานพุ่มนะคะ ลำดับที่ 3 นะคะ เด็กหญิงจินดานันท์นะคะ จินดารัตน์ น้องชูกัสนะคะ ถือพานพุ่มเงินนะคะ รายชื่อดรัมเมเยอร์นะคะ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ เด็กหญิงดารารัตน์ ดวงทอง น้องปลายฟ้านะคะ เด็กหญิงพิมรดา นามบุญลือ น้องพิมนะคะ เด็กหญิงศักดิ์สิทธิ์ประภา ชมพูเทพ น้องผักกาด ถือป้ายเด็กนะคะ เด็ก
ครับ มื้อนี้บ่าวยงจะสูบสานะครับ นี่ครับ เหมามา 500 ครับ สานี่ครับ มาลุ้นเบิ่งเด้อว่าสิคุ้มบ่ครับ <laughs> ไป เสร็จแล้วครับ น้ำเริ่มบกแล้วครับ มาลุ้นครับ มาลุ้นครับ สานี่ครับ 500 ครับ โอ้โห เข้ากระสอบเลยนั่น ปลาค่อครับ แดดค่อนข้างจะแฮงครับ นี่ล่ะ ตัวแรกครับ งามๆ เลย
ป๊าด โตเท่าแขนเลยจ้ะนะ
โอ้โห นี่ครับ ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาเข็ง โอ้ ปลาเข็งนี่ปิ้งนี่สุดยอดเลยเด้อนี่ เข็งใหญ่ๆ ครับ มา โอ้ นี่ นี่ อยู่ในขี้ตมนี่ มีปลาอยู่นี่ มันว่าบ่มีปลาได้ ปลาไหลเลย
ขี้ตม ขี้เก่าแม่นบ่
อยู่ในขี้ตม โอ้
เขาบ่เอาพวกคนนี้เขาบ่เอาดอกปลาซิวนั่น
เออบ่เอาก็สร้าง
โห
จับเอาสร้างมาที่ทำนี้ก็เอามาเอามือเอา
ขอบ่เขา
เดี๋ยวจะเจ้าแล้ว
โอ้โห โอ้จับปลาบ่อยู่ตรงนี้นี่
เอาลงมือให้เพิ่น
ตัวเดียวเนี่ยวะ
เจ้า
อยู่ทั้งดา
เจ้าจะก่อน
เข่งครับเข่ง
ว่าแล้ว
เป็นมาเที่ยว
ปึ๊บนี่ครับ <coughs> พอ
แล้วเขายืนอยู่หน้าป่าครับ
โอ้ยยากุ้งก็มียาปลาซิว
ลูกหน่อยหลาย
เจ็บเอวด้วยบักหลา เอ้ยปลาซิวเนาะ
เอาเด้อ
ครับ
ปลาเข็งครับ ปลาเข็งหน่อย
โอ้โหโอ้ นี่ครับผมเดียว
ไล่ลงไปเรื่อยๆแล้ว กระดูก เพิ่มมาเลยที
ครับ นี่ได้เอาทางไหนก่อนนู้น
โอ้ตาแข็งแล้วบ่
จากแข่งข้าสา
โอ้
จวดได้หมดแล้ว โอ้โห
ก็นี่
มัน
เรื่องว่ามึง
ขอ ฮึบ ฮึบ อยู่ครับอยู่ กระโดดเขา <laughs> กางเกง <laughs> แน่นอนเลย
ลูกลายมันดู
ครับ
อย่าพาปลาดุกเลยอ่ะ คิดเบิ่ง
เฮ้ย โอ้โห ส้น <laughs> ช็อตนี่ อยู่ไหนล่ะ นี่ เด้อ นางๆ นะ ฮึบ โอ้ย กระโดดส้นนะ เอิ้กเด็กตุบหรือว่าอะไร เออ
โอ้ย
ตบบ่งูเลย โอ้ย อย่ากุ้งแหม ปลาซิวกับกุ้งเต็มเลยนี่ โอ้โห นี่ นี่ อยู่นี่ นี่ นี่ ตัวงามอยู่ งามอยู่
คือของใครอยู่
ว่าหอยเชอรี่ ปลาดุกก็มีละปิ้งแซ่บ
ออกมา ออกมา เอาล่ะ เอาล่ะ
ตบหูมันเลย ปลาดุกบ่ ไอ้หน่อย ตบหูมัน
เอียนสิ
เอียน
ใหญ่บ่ ตัวหน่อยปล่อยไปโลด
ปลาเข็งกับมีแต่ตัวงามๆ พอได้ปิ้งอยู่เลยนี่ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ตัวละ โอ้ แค่นี้ตัวนี้ แหม เสียรีบ
ระวังใหม่ด้วย
เฮ้ย ปิ้ง รีบจับ
โอ้
ไอ้น้อย ไอ้นะครับ อันไอ้สวิงเจ้าอย่าง เออ เอาพี่มาพี่ ไอ้มาจับบักใหญ่ๆ นี่หลายอยู่นี่ หลายตัวเลยนี่ เอาไว้ เอาตัวนี้มันตายบ่นี่ บ่พลาดเด้อ นี่ดิ ไปล่ะ ปลาดุกหลายแฮง โอ้ มีแต่ปลาดุกอ่ะ
โอ้ย จับปลาสองมือเลยค่ะ <laughs> ฝีมือค่ะ
เฮ็ดแต่ว่าก็ได้ หลายอยู่พี่เลย พี่ที่แล้ว สูบกินกันซื่อ โอ้ นี่ปลาดุกหลายแฮงว่ะ มีแต่ปลาดุกเต็มเลยแม่ นี่ เมื่อกี้เรามีแต่หางปลาดุกอะ สิเอา
เออ หน่อยๆ มันจับตัว
ปลาดุกเด้ครับนี่ ผมนั่งจับปลาดุกเด้ครับนี่ ปลาดุกมันหลายแฮงครับหม่องนี้ เดี๋ยวไอ้หมูไปเอาสวิงมาอยู่ครับ
จับสองมือเลยปลาดุกนี่
จับจังใดของเจ้านะ เอามา มา เอาฝ่ามือตบมาในหม่องนี้ เอามา มานี่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยครับ ต้องรุ่นมีขาดมาซอยจับ
มายกมายก
นั่นที่ละ
ขอเนี่ย
กะจะแมนเนาะอยากได้จับช็อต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 เอา
ช็อตนึงเนี่ยมาจับแห้งเลยปลาคอน
ถ่ายมาถ่ายมา ถ่ายมา ถ่ายมา
อืม
เออมันกี่ตุ้ม
โอ้ดี แต่ว่าอย่าเหยียบมันสั้น
ไม่มันอยู่ข้างบนแล้ว ฮะ
อ้าว
คุณจอดแล้วครับ
ไปเล่นน้ำเพื่อนหยาดเพิ่นตี
นี่ ได้ได้เขาอยู่เด้อ เห็นแต่ว่าก็ได้
100,000
น่ะมันออกเว้ยโอ้ย
ตัวใหญ่ของจับมันตัวน้อยก็ปล่อยไว้
เดี๋ยว
ที่หนามันซื้อมันมา
ปกคอไม่ต้มงามครับกำลังไงปลาดุกเต็มเลย
เดี๋ยวจะเจ๋งเหรอ
ได้ค่าสูบค่า
บักไงครับบักไง
จับเอา
ใหญ่ใหญ่
ยายก็ย่านปลากระแยง
โอ้ย
ตัวใหญ่หลายอยู่ตัวนี้
อยู่บ่เนาะ
เอา
เออ
โอ้ย
ปลาซิวเนาะ
เอา
จังไดนะ
เดี๋ยวมันจะไม่อยู่
โอ้ย
มีหันสองตัว เดี๋ยวรอนานสองตัวเลย
ปลากระแยงหลายเท่าไหร่
ครับปลาซิวเต็มเลยครับ
ได้แล้วครับ
สุดยอดครับ เย่มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับมวนๆกันครับสูบสาครับมื้อนี้ สิคุ้มทุนมาครับมาเบิ่งครับมาลุ้นกัน
อีกรอบหนึง
อ๋อ
สิได้
รอบหนึงเด้อ
ครับ
มาแล้วครับ
โอ้
ผู้เขาสิกดเห็นก็สิว่าผู้แม่จอยจับปลาอยู่ว่า
อยู่บนไหน
โอ้
นะครับ
ตัวงามเลยครับ นั่นนั่น
แน่ ว่าสิจับค่อยๆบ่อยากให้ตายน่ะ
<laughs> อุ่นอุ่นปึ๊บ
อีกตัวนึงหมดละ
มันหมื่นครับ
ว้าย รู้ไปสิหลายเขาเลย
ครับ เอาสวิงมาให้ บ่หูแล้วก็คือกระปู
<laughs> ฮึบได้แล้วครับพี่ ครับ ปลาคอหลายอยู่ครับ
จับเอา เออเป็นไม่ไง
เอาเกิดไปแจก่อน ที่ใต้
มันติด
หางเครื่องในบ่อยงเลย
ครับครับเดี๋ยวหาส่วนนั้นละ เข็งไงครับเข็งไง
เอานี่
เดี๋ยวนึงปีไปนึง โอ้ ครับตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่ง
เอ้ย เอ้ยเลยครับ โอ้จับปลาสองมือตัวเนี่ย
เออ
โอ้ย ปลาดุกอยู่ในขอนไม้นี่เด้อ
ว่ายกของอยู่โซ่ได้ชงไปยังกับบ่มีเราใช่ก็โทรบอกอยู่กับบ่อยู่ บอกแค่หน่อยเหรอหน่อยหนึ่งหน่อยเดียว
อ่ะ
เอาขึ้นมาอย่างไรวะ
โอ้ อุ้ยปลาดุกใหญ่เลยนี่
ลูกรัสเซียป่ะ
เออบิ๊กอุ้ยเดี๋ยว โอ้
โอ้
ไปแล้ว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 
เอาขึ้นเลยเนาะ
นะครับ ยอด ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ปลาดุกมันลงปลาดุกมันอยู่ในนี้ไอ้บุดออกมาแล้วมันอยู่ในเถื่อม
เออ แล้วปวดที่ ที่ข้าวก็ขึ้น
เนี่ยตัวนี้ออกมาเสย
หัวปลาคอดิไปเด็ดไปเด็ดนี่บักลาหาเอาหัวสิโตเด้อ
มาปลาดุก โอ้ สุดยอด ปลาคอแย่ครับ เห็นไหมไปแล้ว ปลาเข็งไง โอ้ยปลาดุกตัวนี้นึกว่าได้ปลาเข็ง ปลาดุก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 มาแล้ว
มากำลามาแล้ว
ล้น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 โอ้
โอ้
เอาล่ะเออ
ดูเลือกเนาะ
แมนแมนดูขี้ต้มแล้วดูเลยต้นห้อยตีน
พอได้แกงนี่ดอก
ไหนบักนี่ละบักนี่ละมันนี่ละบักนี่ละจึ๊กจึ๊กเมื่อกี้นี่ ตัวข้างนี่ บักใหญ่แล้วนี่ไอ้น้อย
เออ
โอ้
พี่
ว้าย
รู้ดีเลย
ไปซ้ำ โอ้ยปลาดุกลายเองอ่ะ ไอ้ปลาดุกนี่โลจักบาทเนาะจะตลาด80กว่า ปลาคออยู่นี่ครับหัวกะโหลกโอ้ โอ้ นั่น หลายโต้เลย3-4โต้พูน เอามาเลย ไปได้ยังไง
ตัวใหญ่ไหม มันก็ดูลายอยู่เนาะตัวงามทางไหนล่ะลุง นี่ตัวนี้ งามตัวนี้ นี่โอ้ แค่เรียกว่าป่าเหงา
เสร็จแล้วก็แบ่งกันครับนี่รอบสุดท้ายนะครับปลาดุกหลายแห่งกับสานี่ครับจับบ่หมดเลยครับ นี่แบ่ง แม่ใหญ่แล้วก็หลานๆลูกหลานมาจับนะครับเอาไปกินฟรีนะครับ แบ่งกันไปครับ
เจ้าเนี่ยตัวเลยพอพลาสติกเนี่ย
คอใหญ่ยังเหลืออยู่เลย2-3 ตัวกิน
ก็เหลือ พอมาแล้ว
เอาไปหาด้ามลงจะ
ปลาดุกมันดูดินบ่ลูกพี่
เขาเรียกผมอย่างยังน่ะ
โอ้พี่เดี๋ยวพี่เนาะขึ้นมาเลย
ใต้ไปก็บอดเจ็ดบอดเจ็ดมาพาหลัง
ปลากระเด้านี่น้อยๆปลากระเด้าอยู่นี่
ไปเอาปลากระเด้าไปน้อง มันแล้วเร็ว
เอาสูบแล้วคอยนี่มันเหลือแต่คอยหักคอไว้
นิด นี่ คอยเหยียบสกิต้มไป
นี่แล้วที่ไหน
มึง
มาใส่ปลาดุกผม นี่กี่หน่อย
ใส่ปลาดุกหน่อย ไปยังไง เลี้ยงไม่ผาบ่
เดี๋ยวปลาดุก
ไปพูดแล้ว ตัว เดี๋ยวมาคอยขัน
ต้มเป็ด
ไปอยู่นี่
ใหญ่บ่ล่ะ
พ่อใหญ่อยู่ไปปลาดุกสองตัวพ่อ
เอาไปอีกมึงเอายังสองตัวไอ้มัดตาเดียว มีความสามารถบ่
นี่
ครับนี่แหละครับฮักแพงแบ่งปันนะครับ เป็นวิถีพื้นบ้านอีสานของบ้านเฮานะครับ หลังจากที่เฮาจับนะครับ แบ่งกันนะครับ ผู้เฒ่านะครับ ลุงป้าน้าอามาแบ่งลูกหลานมาซอยกันจับนะครับ ตอนนี้เอาฟรีนะครับ ช่วงท้ายๆนะครับ มันหลายแฮงนะครับ ปลาจะมาเหมือนดี ไป ขอบคุณกันเลยครับ
เริ่มกุ้มอยู่เลย เฮ้ย 500 เริ่มกุ้มอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้โยงนี่ทางหลังไอ้โยงตัวยังไงนี่
โอ้ สลัดอีก โดนเข้าโดนออกเลยมา
เครื่องอีก 300 1,300
เอ้า กินในกัน 1,300 ปลาดุกเลย
มึงจะมาลงนี่ที่เราตัวนี้เขาล้างสิใส่โอ่ง ลองตักอยู่
ส่งมา
เออ เอาไอ้สลีก็มี นี่เนี่ย
แค่นี้เอาเนาะ
มีส่วนร่วมแน่
เขาถือกล่องแล้วเนี่ย บอกนี่หน่อยนะ ช่วยมือทำ จับตอนละ 10 บาท เอ้า เนี่ย ถือตอนแต่เงิน 10 บาท บ่เอาช่วยมือ โอ้ย บอกอีกก็ถืออีก
โอ้ย สองสามเครื่อง
เฮ้ย เฮ้ย เมียใช่ดิ หัวเราะกิ๊กๆ นี่
นำหา
มึงอย่าบอกความจริง
มึงอย่าไปบอกกับลูกกูเด้อนะทีละ
ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวยกให้น้อยยกขึ้นมา
รีบด้วย
นี่
มึงเขามาอ่านคือบอกดิบเด้อตี เนี่ยกูบ่ได้ แล้วกูบ่แม่นคนติดตามไปปะนั่น
ครับ ปลาช่อนเผาเกลือครับ เออ พี่น้องเอ้ย มา มา มากันที่ปลาค่อใหญ่ครับ รุ่นนี้กำลังต้มแซ่บครับ ครับ เดี๋ยวนี้เราจะขึ้นเอามดแดงมาให้นะครับ อยู่เทิงๆ พู้นไปใหม่
มันสิบ่สะอาด
ต้มเป็ดปลาค่อครับ ทั้งตัว ทั้งตัว ตอนน้องซีนะครับ เอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย
แล้วหน้านี่ต้มปลาค่อนี่ถือว่า
นี่สุดยอดเลย โอ้ เต็มหม้อเลย
ไม่มีผักเว้ย ไปบอกร้านซื้อผักคนเนี่ย
รู้สึกว่าหม้อสิน้อยนะครับ
บางทีเขาบอก
ปรุงรสครับ น้ำปลาร้าต้มสุกครับ
ไปใส่เกลือ เกลือ
ตามด้วยนะครับ ใบผักขะแยงบ้านเฮา
หอม
ก็ต้องไหม้ ก็ต้องไหม้
ต้มไหมมันกิน
มาหล่นหม้อกัน เดี๋ยวใส่ถ้วยถาดไว้เลย
โอ้ ใส่ได้น้อย
โอ้ ซื้อ 500 ครับ สานี่ครับ เกือบแม่นบ่รอด <laughs> ตอนแรกกินเงียบๆ บ่แม่นเด้ล่ะ ปลาหลายเด้
มันลวกหลายมันบ่แซ่บ
โอ้ มันสุดยอดแน่เลย
หอมๆ
สุดยอดแน่ สุดยอดแน่เลย สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ
ขึ้นจิ้งหรีดเลยขั่วเลยว่ะ ดูโยม
ขั่วอยู่ครับ สุดยอดเลยครับ
ห่วยครับ บ่ขั่วครับ โอ้ย ลูกพี่ครับ
ครับ หมู่พวกครับ
เดี๋ยวมันพุดสวนผักอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
ส่งปีใหม่ครับ ส่งปีใหม่ครับ นี่ครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงพวกนะครับ
สวัสดีครับ
มาในทุกคนไทยครับ ไอ้นึกครับ
โควิดไม่เหลือแล้วครับ
ครับ <laughs> ไอ้นึก ไอ้นึกดีกว่าครับ
โอ้ ลองกินข้าวเที่ยงเขายังมันสิ
เอาจังได๋นี่
ขันแม่หูแม่ดา
ไปงานแต่งเขา
เด้อ กินดีกว่าไปถือมา
ครับ บรรยากาศอุบลครับ ครับ นานๆ เจอกันทีนะครับ รุ่น 2525 นะครับ หมู่พวกนะครับ พวกอ้ายน้องนุ่งก็มากินนำครับ อยู่ที่เถียงมายงนะครับ มื้อนี้ครับ
มันโพดลง ไม่เห็นหมดหน้า โอ้ย มันเลยขึ้นหลาย
มันเป็นอย่างมุมเลย ปกติมันก็สั่นอยู่
ครับ รอบสองครับ เดี๋ยวไอ้นึกจะโชว์ฝีมือนะครับ ต้มแซ่บๆ ซอยกันผู้ละไม้ละมือครับ ครับ อ้ายเรามางานนะครับ งานบวชครับ และมาเล่นนำน้องนำนุ่งนะครับ ก็เลยสูบสะกินกับหมู่พวกครับ ม่วนๆ นำกัน กลับมื้อใดอ้าย
ครับ วันที่ 1 ครับ ไอ้มีแห่ มีบุญอีก
อ๋อเนาะ
รถแห่อีกมื้อนึง
ครับ ครับ งาน
31
งานบุญของเรานะครับ แห่วันที่ 31 ได้เนาะ
พัดเจริญทราบ
ครับ ครับ ผึ้งป่าครับ มีตัวงามครับ เออ ใส่นี่กำลังกินเลยครับ
เอาเหนียวหนาวด้วย บอกตอนนี้ต่อยาก
น้ำเดือดใส่ลงมาอีกรอบนึงครับ โอ้โห ต้มรอบที่สองครับ
โอ้ พอดีเว้ย เอา